ชัดละ หนักขวาวะหัดใครใคร วันนี้ทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Studio นะครับ วันนี้เราทั้ง สาม คนซึ่งเป็นมือตัดต่อของทั้งช่อง Easy Boy Easy Boy เอ็กซ์ ทู นะครับ Easy Studio จี จี Easy Boy กระต่ายน้อยหันษาทุกอย่างครับที่เกี่ยวกับในเครือ Easy Boy นะครับ พวกเรา สาม คนก็เป็นคนผลิตคอนเทนต์ออกมานะครับ หน้าบวมๆประมาณนี้นะฮะก็แนะนำตัวกันก่อนนะครับ
เอ่อสวัสดีครับผมผมนายพีครับผมจากจากช่องมิสเตอร์พีครับผม
อืม อืม
ครับผมครับ
สวัสดีครับผมเอ่อคิมจาก Two Teacher นะครับผมสวัสดีครับ
อืมอืมขึ้นช่องขึ้นช่องอืมเราจะมาชำแหละนะครับผมโปรแกรมที่เราใช้กันในช่องนะฮะกว่าจะได้หนึ่งคอนเทนต์นะครับผมเราต้องใช้โปรแกรมอะไรบ้างนะครับ ทั้งโปรแกรมตัดต่อโปรแกรมตัดปกคลิปนะครับอัดคลิปวิดีโอนะฮะเสียงประกอบเราหามาจากไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชำแหละกันเลยนะครับขอเอ่อ skip เลยครับผมเอาละครับโปรแกรมแรกที่ผมใช้นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมน่าจะเป็นโปรแกรมเอ้ยนั่งดีๆเลยเฮ้ย
เนี่ยพี่
เออ แออัดจัดเลยวะ
เออโอเค
เออ นี่แหละปลากระป๋องโมเดล โปรแกรมแรกของเรานะครับที่ใช้นะฮะก็จะเป็น Sony Vegas นะครับ ซึ่งผมใช้มาตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วนะครับ สาย Sony เขารู้ดีว่าความเก๋ากึกแล้วก็ความแหลกของมันโคตรพ่อโคตรแม่แหลกนะครับ ซึ่ง Sony Vegas นะครับเราใช้ในงานของวิดีโออย่างเช่นพวกมีมนะครับ หรือว่าท่องเที่ยวผมก็ใช้หมดนะฮะ ซึ่งคนที่ใช้ Sony Vegas นะครับผมหลักเลยก็คือผมกับน้องพีนะครับ ส่วนทางนี้เป็นฝั่งของ Premiere Pro เดี๋ยวเราจะพูดกันอีกถัดไปนะฮะ Sony Vegas ครับผมเป็นโปรแกรมที่เรียกได้ว่าน่าจะไม่ได้อยู่ในความคิดของทุกคนนะครับว่าเออโปรแกรมตัดต่อใช่ไหมเอออยากทำ YouTube จังเลยใช้ Sony Vegas ดีกว่าไม่มีไม่มีในความคิดเลยนะครับ แต่ Sony Vegas ผมได้เรียนมาตั้งแต่นู่นนะมหกเออ ก็เลยแบบถนัดแล้วก็มาสอนน้องพีแล้วก็ตัดต่อกันต่อนะครับ ระดับความยากสำหรับผมนะฮะ ใช้เวลาศึกษาประมาณ หก เดือนก็ถือว่าตัดได้แล้วนะครับผม แต่ถ้าใครเก่งเลยก็ หนึ่ง วันตัดได้แน่นอนนะครับ ระดับความยากของน้องพีนะครับผม
เอ่อตั้งแต่พี่เอามาเผยแพร่ให้กับผมได้รู้ก็ผมใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
เดือนหนึ่งประมาณเกือบเดือนหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นหัดตัดมีมด้วย
อ่า
อ่าประมาณนั้นครับผม
หน้าตาโปรแกรมเหรอครับ มันเป็นยังไงครับ
interface หน้าตาโปรแกรมมันก็ค่อนข้างที่จะมันดูง่ายก็ไม่ง่ายจะยากก็ไม่ยากเอาเป็นว่าผมรู้สึกกลางๆแล้วกันอืมมันมันรู้สึกแบบมองแล้วมันก็ไม่ได้งงอะไรขนาดนั้น
อืมอืมอืม โอเค
อืมประมาณนั้น
แล้วคะแนนสำหรับมือใหม่ที่อยากจะใช้โปรแกรมนี้ให้ให้กี่คะแนนครับความยาก
อืม CapCut สิบคะแนน
เอาเฮ้ย
<laughs> ให้ประมาณเจ็ดแล้วกันมันก็ไม่ได้แบบง่ายขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปผมมองว่า
อืม ฝึกก็ฝึกได้
ฝึกก็ฝึกได้อืม
ก็สำหรับผมนะครับความยากของโปรแกรมนี้ก็อยู่ที่ระดับ เจ็ดเหมือนกับน้องพีเลยนะครับ เพราะว่าก็ต้องใช้เวลาศึกษามันนิดนึง เพราะว่า interface มันก็เก่าด้วย แต่ว่าถ้าตัดเป็นตัดชำนาญปุ๊บใช้เครื่องมืออะไรเป็นนี่คือแบบโฟไม่ว่าคุณจะตัดอะไรก็แล้วแต่โอ้โห ดีซูมระบบซูมดีจัดนะครับผม ต่อไปนะครับโปรแกรม Premiere Pro ครับฝั่ง Premiere Pro จะเป็นของพี่คิมนะครับที่ใช้นะ เป็นโปรแกรมยอดนิยมไหม
ยอดนิยมเลย
เออแบบว่าสายตัดต่อปุ๊บ Premiere Pro เลย
ใช่ตอนนี้ตัดต่อจริงจัง
อืม
น้อยมากที่จะเห็นคนที่แบบตัดต่อได้เล่นมาใช้ Premiere ก็ค่อนข้างที่จะยาก
อืมอืม
พอสมควรนิดนึงตัวนี้ CapCut กันหมดแล้ว
อืมอืม
Premiere มันก็เข้าใจยาก
อืม
ระดับแต่ถ้าเข้าใจไปแล้วมันก็จะเป็นมืออาชีพมากขึ้น
อ่า แล้วก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่ครบเครื่องเหมาะสำหรับมืออาชีพนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเสียงก็มีให้ปรับแต่งมากมาย transition transition นะฮะ แล้วแบบพวกเกรดดง grading สีเราก็ไปศึกษาต่อได้ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ครบเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องลงทุนหน่อย
ใช่ เพราะว่ามันก็เป็นโปรแกรมที่ไม่ฟรีแล้วก็ไม่มีให้ซื้อถาวร
อืม อืมต้อง
ต้องเช่าต่อเดือนก็อืมเป็นพันอะ
เออ เป็นพัน
แพงแพงแพงมาก
อืมระบบ subscription
ก็ก็แลกกับความคุณภาพของเขา อืม ใช่ใช่สำหรับใครที่สนใจ Premiere Pro นะครับ ก็ความยากระดับเท่าไหร่ครับ เต็มสิบครับ เต็มสิบให้เท่าไหร่
โอ้เต็มสิบเหรอสำหรับ Premiere ผมให้สักแปดแล้วกัน
อืมแปด
อ่าให้ให้แปดพอ เพราะว่ามันจะมีโปรแกรมพวกแบบ After Effects ที่ความยากระดับขึ้นไปอะไรเงี้ยอืม
อืมอืมอืมอันนี้สำหรับ Premiere Pro เนาะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะครับ คลิปที่ตัดด้วย Premiere Pro ในช่องเราแล้วกันนะครับผม
นึกถึง มาล่ากวางกันใน
โปรแกรมต่อไปนะครับ จะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับการทำปกวิดีโอ อยากสอบถามครับ คุณพีคุณใช้อะไรทำปกครับผม
แน่นอนว่าผมยังใช้ Photoshop ครับเพิ่งหัดมาใช้ด้วย
อ่า ได้ข่าวว่าคุณใช้ Paint ไม่ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องของอดีตเมื่อนานมาแล้วเมื่อนานมาแล้ว
อ๋อ แล้ว Pixel Lab โอ้โหโคตรเก่าเลยขึ้นรูป Pixel Lab KineMaster Viva Video Viva Video พูดมาผู้แก่เลยอะงอกเลยงอกใส่งอกโอ้โห
ต้องเป็นเพชรด้วยนะ
เออ เป็นเพชร
ใจมอน
diamond เออ ใช่ ก็น้องพีก็เป็นฝ่าย Photoshop นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ชำนาญขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมใช่ ก็แบบว่า crop ได้ตัดได้ ลบ background ได้ เออ ใช้ประมาณนี้แหละพวกเรา ไม่คิดว่าใช้ Photoshop กัน
ใช้เหมือนกันเลย
อืม ใช่
Photoshop อืม
ก็สำหรับใครที่อยากจะทำหน้าปกนะครับ ก็มันเป็นสิ่งแรกที่คนดูเขาเห็นเนาะ ก็อยากจะให้ใช้โปรแกรมที่แบบว่าใช้ง่าย อ่า เข้าใจง่าย แล้วก็เรียบเรียงอะไรให้มันดี ให้มันดึงดูดน่าสนใจนะครับ ผมก็แนะนำเป็น
Pixel Lab
Photoshop Pixel Lab โอ้ โปรแกรมตัดไป โปรแกรมถัดไปนะครับ โปรแกรม Blender ครับ อันนี้คือมีฝั่งเดียวเลยก็คือพี่คิมใช้ได้นะครับ ขอทราบระดับความยากหน่อยครับหนึ่งถึงสิบ
โอ้โห หนึ่งสิบเอาไปเลยสิบเอ็ด
ทำไมครับ
มันยากครับมันยากต้องปั้นโมเดลต้องหานู่นหานี่
อืม ใช่
เออแล้วบางครั้งแบบโมเดลเสียเงี้ยต้องทำใหม่
อ่า
เออน่าจะดัดนิ้วดัดข้อมือดัดแขนดัดหัวดัดปาก
อืมอืม
คือถ้าเห็นหลายๆช่องนะเออแบบ stream โมเดลทำโมเดลใช่ไหม
อ่าอ่า
เออ stream มาสองชั่วโมงแล้วยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
<laughs>
นิ้วยังงออยู่เลย
เออ ยังยังอยู่แค่นิ้วอยู่เลย
ถ้าน้องๆอยากจะใช้ Blender จริงๆ ควรใช้ในสายงานไหน
นั่นน่ะต้องปั้นโมเดลป่ะแต่เห็นหลายคนเขาแบบปั้นโมเดลใน
อืม
Roblox ขายนะ
อืม ถ้าเรียนโปรแกรมนี้ หรือว่าใช้โปรแกรมนี้เพิ่มเติมเข้าไปงานก็จะคุณภาพมากขึ้น
ใช่
อันนี้ก็เป็นสำหรับโปรแกรม Blender นะ ถ้าใครอยากไปศึกษาก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ความยากก็ สิบเอ็ดทับสิบ นะครับ พี่คิมให้เกินไปเลย
ยาก
hardcore สุดๆเอาละครับต่อไปจะเป็นหมวดหมู่ที่ไม่ใช่โปรแกรมนะครับ
Hardcore work
จะเป็นส่วนของเพลงประกอบ Sound Effect Sound Effect ที่ได้มาคือได้มานานแล้ว ได้มาจากช่องที่เขาแจกฟรีสมัยก่อน ก็ใช้มาตั้งแต่ตอนนั้นแหละ ตั้งแต่ตอนพี่วัยรุ่นตอนนี้แก่แล้ว ได้มาจากที่อื่นแล้วก็แปลงเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็มาทำให้มันกลายเป็นเอฟเฟกต์ที่เราหย่อนใส่กันทุกวันนี้นะครับผม
ใช่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาก็เราก็แบบไปนั่งดูใช่ไหมล่ะแล้วบอกโอ้ยเอฟเฟกต์นี่แม่งน่าสนใจว่ะเราก็เอามาปรับประยุกต์ใช้
อืม
เออแต่ก็บางอันก็หาไม่ได้แล้วนะ
อืมอืมอืม
ต้องบอกว่าบางอันก็หาไม่ได้แล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่มันอยู่กับพวกพี่จะหาไม่ได้น้อง สมัครคอร์สเรียน <laughs> แล้วพี่นะครับผมหาเอฟเฟกต์มาจากไหนครับแต่ก่อน
อ่าพวก sound effect ใช่ไหมอ่าผมอ่ะอาจจะเป็นสายลึกนิดนึงไอ้พวก sound effect เนี่ยมันจะมีสมัยก่อนมันจะเป็นแอปมือถือพี่รู้พี่จำพวกแอป sound effect ได้ไหมที่กดปุ๊บมันจะมี sound effect อะไรเงี้ยน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ทีเนี้ยในพวกแอปพวกนั้นอ่ะเราสามารถอันนี้พูดในสายมืดนิดนึงเราสามารถแตกไฟล์แอปพวกนั้นออกมาแล้วทีนี้ค้นหาไฟล์ที่มันเก็บ sound effect ต้นฉบับไว้ได้พอค้นพบตรงนั้นปุ๊บคุณจะได้
อืม
sound effect ทุกอย่างนั้นที่เป็น .เอ็ม พี สาม เลย
อ่า
แล้วก็คัดมันออกมาแล้วก็มายัดลงในคอมใช่ผมใช้อย่างนั้นอาจจะมืดหน่อยก็
อ๋อ
sound effect ส่วนใหญ่ก็ได้มาจากเป็นแอปพวกนั้นแหละก็ขอบคุณมากครับผมที่ทำให้ผมมีวันนี้ <laughs> ไม่งั้นหาไม่ได้เลย
อืม อ่า อันนี้ก็เป็นชาวดูดนะครับ <laughs> ถ้าน้องๆอยากใช้แบบถูกลิขสิทธิ์นะครับ มีต้นทุนขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็แนะนำเป็นอ่า Epidemic Sound นะครับ เป็น sound ที่ยูทูบเบอร์หลายๆ คนใช้กันนะครับ มีทั้ง Sound Effect Sound แบบภาพยนตร์ตัด trailer หนังใส่กงใส่เกมอะไรมีหมดทุกหมวดหมู่นะครับ ก็ลองไปเลือกหาดูนะครับ แต่ว่าใครสายฟรี อันนี้แนะนำอีกอันนึงก็คือ YouTube ครับ YouTube จะมีฟังก์ชันที่ให้เพลงฟรี อาจจะไม่แซ่บหรอกแต่ต้องพยายามหาว่าเออเพลงนี้มันแบบดี มันมีเพลงที่ดีมาก ทุกคนคุ้นหูเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ลองไปดาวน์โหลดดูนะครับ ตรงนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วย หรือวิธีที่ง่ายที่สุดขอจากยูทูบเบอร์ด้วยกันนะขอจากยูทูบเบอร์ด้วยกัน ขอจากเพื่อนที่ทำ YouTube เหมือนกัน หรือก็ลองไปขอดูครับผม ถ้าอยากได้ Sound Effect เราเราแจก Sound Effect เด็กๆไหม
ก็ดีนะพี่แล้วก็แจกได้ก็ดีนะ
ใช่ไหม อ่า
เออแบบแจกเป็นไฟล์ให้เขามาโหลดไปเป็น Google Drive อะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ได้ได้เดี๋ยวพี่จะเอา Sound Effect เอาไปแปะลิงก์ด้านล่างแล้วกัน ด้านล่างโหลด Google Drive แล้วก็ไปแตกไฟล์ได้เลยนะครับ แต่ว่าโทรศัพท์พี่ไม่รู้นะ แต่คอมนี่ใช้ได้แน่นอน เป็น Sound Effect ประจำช่องพี่นะครับ อ่า ซึ่งพี่ก็เอามาจากช่องอื่นอีกที มันก็นั่นแหละรวมๆใช้กันใช่แจกๆกันไป
แจกแจกกันไปอ่าแจกแจกกันไป
ต่อไปจะเป็นโปรแกรมอัดหน้าจอนะครับ ที่พวกพี่ใช้นะครับ เกี่ยวกับคลิปเกมหลักๆเลยอ่ะให้ทายให้ทายว่าโปรแกรมอะไร อ่าเอ้ยอ่านสคริปต์ดีเฮ้ย โปรแกรมอัดหน้าจอยอดนิยม
ต้อง โอ บี เอส ดิ
เออ
โมบิเซน
Mobizen
โอ บี เอส นั่นแหละครับ
ใช่ครับ เราพูดถึง NVIDIA Recorder นะครับ
ไม่ใช่
ใครที่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าอยากจะอัดหน้าจอนะครับ ก็สามารถใช้ โอ บี เอส ได้เลยนะ มีฟังก์ชันมากมายไม่ว่าจะแยกเสียงนั่นนี่ stream ได้ด้วย โปรแกรมฟรีเนาะคุ้ม
ประเด็นคือมันฟรีด้วยนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่ในช่องเรานี่ใช้ประมาณนี้เลยเนาะเออคือไม่ได้แบบอ่าพวกโปรแกรมที่ลึกลงไปต้องเขียนโค้ด gen โค้ดไม่ไม่ครับไม่ไม่แค่มันคัดชนและใส่เอฟเฟกต์ได้ก็พอ
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
คนคนส่งมาตามนี้แหละครับผมใครที่อยากจะลองไปศึกษาดูหรือว่าอยากใช้โปรแกรมแบบนี้ดูก็สามารถไปศึกษาได้เลยนะครับ พวกพี่ก็ใช้ประมาณนี้ คลิปต่อไปนะครับ ถ้าเรามีสาระความรู้หรือว่าเก็บความรู้ในการทำ YouTube นะครับ เดี๋ยวเราจะบอกน้องๆกันอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้
เปิดมือไม่ได้กุมไข่อยู่ <laughs> ไข่โผล่
<laughs>